สวัสดี FC ช่อง แอน เฟมิลี่นะคะ เราอยู่กับสวนอะไรเอ่ย โอ้โห สวยมากเลยนะคะ ตอนนี้ นะ นี่ค่ะ เรามาอยู่ในสวน เหมือนอยู่เมืองนอกเลยนะคะ ทุกคน กระโดดไม่ขึ้น กระโดดไม่ขึ้นนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ถ่ายภาพ ถ่ายรูป ถ่ายรูปเร็ว แชะ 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 นะคะ เหมือนอยู่ในแบบ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ทุกคน ไป ทำภารกิจก่อน แล้วเราก็ไม่ได้เอานั้นมาเนาะ ถุงเทิงก็ไม่ได้เอามาเลย เราไม่ได้เอาถุงมาเลย แล้วจะเก็บใส่อะไรเนี่ยพี่น้องเอ๋ย ยกอันนี้ใส่เลย มุมจุดจัดงาน บวชนะคะ วันนี้นะคะ ช่วงตอน น่าจะเริ่ม ตอนเที่ยงหรือเปล่าที่จะมีการ ตัดผมเนาะนะคะ สวัสดีค่ะอาดานี่ค่ะ แล้วก็กองบวชและกองบุญนะคะ ก็อยู่ในเต็นท์เนาะ เมื่อคืนนี้ก็มีชาวบ้านนะคะ มาผูกผ้า เนี่ยผูกผ้าในเต็นท์นะคะ ผูกผ้าในเต็นท์อันนี้ก็เขาแยกกองเนาะ เดี๋ยววันนี้เขาคงจะมาจัดนะคะ ว่ากองบวชอันไหนกองบุญอันไหนนะคะจ้ะเพราะว่าที่นี่เป็นประเพณี นะเขาเรียกว่าทำตามประเพณีเนาะนะอยู่จุดใดก็ทำตามประเพณีนั้นนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ผูกผ้าสวยมากนะคะ สีทองกับสีขาวนะเข้ากับงานบวชนะคะจ้ะแล้วก็ ศาลาตั้งพระ ที่ตรงพระเนี่ยก็จะ เป็นศาลาที่ ทำพิธีนะคะ ก็มีเมื่อวานนี้ก็พากันทำความสะอาดเนาะนะคะลุงช่างก็พาพวกเราทำความสะอาดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเก็บจุดตรงนี้เนาะเราเห็นแล้ว มะยมชิบ มะยมชิด ออกดอกแล้วนี่พี่น้องดู นี่นะคะ โอ้ จ้ะเดี๋ยวเราไปเอาไม้กวาดมากวาดก่อน
ง เทพดาทั้งปวงลวงฟ้า สาธุ อ้าวหันนี่ โยติกาบันสวรรค์แปลงพ้นมาบอนพระองค์หน้าข้าพญาเมืองละพ้องบานโอปาริกินทานสรยามยิ่งใหญ่ ย่อถวยไทยในสถานแห่งนี้บ่มีเศร้าเก้ามองมีแตะมวนพี่น้องมวนพี่น้องของเฮาผู้สุคนนรชนผู้มาหาเบิงเพิงพระบารมีใดให้เฮาอยู่ใต้ลมฟ้าพงสถานมานั่นแล้วนั่นแล้วสิย่อไทยถวยปัวปัวปัวปานิจิตผู้เรื่องสันสมปองทุกประการ องค์เอกสั้นบาดาลแก้วสันเวียงสุราเสียงย่อไว้สวยไทยล้นกระหม่อมอ้อมโผงคา โผงคาที่ผ้าฟอนลงเสินเอินประควันพระธงชัยผู้เกียงไกลในลาลวงทลังไพ่ฝ่าปนามาแดนสวงบวงเศร้าเสือ เศร้าเสือพระตนใสไต่ลวงดวงมาลาแสมไทยถวายไว้วางเสียน ทัสสะเยมินาสการเรนะชยาชยามปาริเจนาคลาชมหาลาพังปเสติเมนามานาโคเอริยาเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายา โอปาริจิต เห็น เพียงพระนาโค เอโชนาไทย ย่อไหว วางเทียน เวียนมาลาหอมหอมโกมพวมบา สมสินสัก การถวยฟ้า